สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ byb babyboom กับการรีวิวเกมเกมนี้นะ นารูโตะนะครับ จริงๆ นารูโตะเนี่ยออกมาในเกมหลายเวอร์ชั่นมากๆเลย ส่วนเวอร์ชันนี้เป็นเวอร์ชั่นของบริษัท bandai นะครับ ซึ่งผมลองเล่นดูแล้วนะ ก็ออกมาค่อนข้างเหมือนหนังสือการ์ตูนอะลายส่งลายเส้นสมจริง แล้วก็การเคลื่อนไหวมันลื่นไหลมากนะครับ พื้นการเล่นก็ไม่ค่อยกินพื้นที่ไม่กระตุกอะไรสักเท่าไหร่นะฮะก็ลองดูนะ เพราะว่าเพิ่งดาวน์โหลดมาเล่นเมื่อคืนนี้เองก็ยังไม่ได้มีตัวละครอะไรมากนะครับ อ่า มาดูนะครับ ลักษณะตัวละครเนี่ยเขาก็จะทำออกมาในรูปแบบที่เป็นเหมือนการ์ตูนเป๊ะๆเลยโดยแบบถ้าใครเคยเล่นตัว One Piece Treasure Cruise นะครับ ลักษณะการเล่นจะค่อนข้างใกล้เคียงกันเลย ก็จะมีฉากเป็น story นะ มีด่านเกาะพิเศษอะไรแบบเนี้ยคล้ายๆกันนะครับ ของผมตอนนี้ก็จะมีเนี่ยเห็นไหมมีนารูโตะใช่ไหมครับ ด้านในก็จะเป็น status นะครับ บอก status บอกเลเวลใช่ไหมครับ อยู่ข้างล่างเนี่ย แล้วก็จะมีพวก skill ท่าไม้ตายนะ เออ แล้วก็มีเขาเรียกว่าอะไรนะ อ่า ถ้ามันเป็นเหมือนเป็นกัปตันอะนะครับ ก็มี skill กัปตันอะไรแบบนี้นะฮะ อ่า ปึ๊บ อ่า ตัวนี้นะครับ เนี่ยก็จะมีนะครับ บางทีบางตัวผมก็จำชื่อไม่ได้นะ น่าเสียดายมากๆเลยที่มันยังไม่มีเวอร์ชั่นที่มันเป็นภาษาไทยนะ จริงๆอันนี้ค่อนข้างอ่านลำบากเลยนะ ซึ่งมันก็จะมีธาตุด้วยนะ คล้ายๆ One Piece Treasure Cruise นั่นแหละนะครับ มีธาตุว่าใครอยู่ธาตุอะไรอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะมีเขาเรียกอะไรนะ การต่อสู้ระหว่างธาตุนะครับ ซึ่งซึ่งมันก็จะมีธาตุสนับสนุนธาตุเดียวกันเองเนี่ย พลังเราก็จะเพิ่มขึ้นเหมือนกันนะครับ อ่านี่ก็เป็นชิบะใช่ไหมชิบะ อ่า มี อ่า โจจิ อย่างเงี้ย อืม เนี่ยตัวเพิ่งได้มาเลเวลก็แบบกิ๊กก๊อกมากครับ เลเวลแปด เลเวลเก้านะ อ่า นี่ตัวนี้น่าจะเจ๋งสุดของผมละนะ ได้เป็นตัวละครสี่ดาวนะครับ ก็เป็นคาบุโตะ อ่ะ พูดมากละ พูดมากละ เดี๋ยวลองไปเล่นกันเลยนะครับ เดี๋ยวลองเข้าไปเล่นกันสักหน่อยนึง อ่า ก็ใครที่เข้ามาเล่นนะครับ ก็เข้าไปที่โหมด Story นะฮะ อ่ะ เลือก stage ได้นะครับ ว่าเป็น stage ช่วงไหน เดี๋ยวไปดู stage ง่ายๆก่อนเนาะ stage หนึ่งนะครับ อ่าเขาก็จะให้ในแต่ละ stage เนี่ยก็จะมีด่านย่อยนะครับ พอเราเล่นผ่านปุ๊บมันก็จะขึ้นว่า complete นะครับ ซึ่งในด่านเนี่ยมันก็จะมี item มีอะไรให้เก็บเนี่ยแหละนะเราก็เล่นเป็นโซโล่นะครับ solo mission เข้าไป อืม อ่ะ ทีเนี้ยเนี่ยเหมือนกันเลยเลือกเพื่อนได้นะครับ อ่ะผมก็เลือกเพื่อนเป็นนี่แล้วกันนะ ทากาชิ ทากาชิ อืม อ่ะเดี๋ยวนะครับ โดยตัวละครของเราที่ใส่ไว้เนี่ยนะครับ จะมีอยู่สองแถวนะ แถวบนเนี่ยเป็นตัวละครหลักที่เราใช้สู้ ส่วนแถวล่างเนี่ยเป็นตัวละครเสริม สามารถสลับเป็นรายตัวได้นะครับ ในการต่อสู้ อ่าเราเข้าไปเล่นเลย แฟบนะฮะ เราจะมีเนื้อเรื่องเป็น story ขึ้นมานะครับอ่ะ skip ผ่านไปด้วยความรวดเร็วนะฮะ อืมกระโดดเชือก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 แฟบมาละนะครับ เนี่ย การต่อสู้ก็แบบสนุกมากนะเราแค่แบบลากตัวละครอ่ะไปใกล้ๆกับตัวละครที่เป็นตัวต่อสู้นะครับมันก็จะกดฟันปึ๊บเห็นไหมอ่าตายไปเลย ครับอ่า โซนะครับ ครับอ่าทากาชิเนี่ยถ้าเราไปอยู่ระหว่างกลางเห็นไหมครับมันจะขึ้นมาเป็นสองตัวอย่างนี้นะคือเราสามารถโจมตีสองตัวได้พร้อมกันในเวลาเดียวกันเลยนะครับที่ขวดที่เห็นอยู่ตรงนั้นก็จะเป็นไอ้นี่นะเหมือน เอช พี ตัวเพิ่ม เอช พี ปึ๊บมาถึงบอสแล้วนะครับ อ่า ปึ๊บอ่าสู้เลยนะครับอ่ายังไม่สู้บอสแล้วกันแฟบนะครับ อ่าจริงๆแล้วมันจะมีหลอดด้านล่างนะครับเป็นหลอดท่าไม้ตายนะซึ่งเวลาเราเล่นเนี่ยเราเนี่ยเราสามารถสลับตัวละครไปมาได้นะครับในตัวที่อยู่ใน turn เรา อ่าแล้วท่าไม้ตายนะต่อให้มันยังไม่เต็มนะครับเราก็กดใช้ได้ด้วยปึ๊บนี่กดใช้ท่าไม้ตายละ มันก็จะครอบบริเวณใช้ท่าไม้ตายมา แล้วก็โจมตีมันเลยนะครับด้วยท่าไม้ตาย นะเนตรสีขาวแฟบโอ้โห ใช่หรือเปล่าก็ไม่รู้นะมั่วจริงเลยผม อ่าทากาชิปึ๊บใช้ท่าไม้ตายเหมือนกันนะครับ แฟบนี่เวลามันตัวละครอยู่ใกล้กันนะมันจะโจมตีทีเดียวสองตัวเลยทากาชินินจาก๊อปปี้ แฟบนี่จบผ่านด่านไปนะครับ complete แบบง่ายๆเลย นะก็ skip ไปนะครับ นะพอเราจบด่านปุ๊บมันก็จะได้ item นะครับแล้วก็ได้ค่า อี เอ็กซ์ พี รวมถึงได้เงินด้วยนะฮะ อ่าแล้วก็ได้ตัวละครหรืออ่าวันนี้ไม่ได้ได้ตัวละครนะได้ยาเม็ด ลูกกลอนมาอืมก็ใช้ในการอัปเดตตัวละครเนี่ยแหละนะครับเราก็สามารถ request เพื่อนไปได้ นะฮะถ้าใครเล่น One Piece Treasure Cruise อยู่แล้วเนี่ยมันเป็นลักษณะ แบบเดียวกันเลยวิธีเล่นนะครับส่วนไอตัวไซอ่าเนี่ยซันมอนเนี่ยนะครับซันมอนไซมอนเนี่ยนะฮะ ก็จะเป็นการที่เราเหมือนเรายิงบาร์นะครับได้ตัวละครมานะครับอ่าระดับ สามสิบไออะไรนะ ตัวหินสีรุ้งใช่ไหมเพชรสีรุ้งนะครับอันนี้ก็ระดับห้าเพชรสีรุ้งนะก็จะเป็นตัวละครแบบแรนะครับส่วนอันนี้เราใช้ความสัมพันธ์ของเพื่อนนะไหนดูซิของผมมีไหมอ่ามีแค่ร้อยเดียวอ่ะยิงให้ดูตัวหนึ่งก็ได้นะครับซิงเกิลนะครับก็ใช้ร้อย เอฟ พี ยิงไปเลยนะฮะ ยิงไปด้วยกระสุนกงจักร จาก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 แฟบปัง นะได้ใครมาดูซิ โอ้โห นะฮะเขียวมาเลย ครับก็เป็นแผ่นป้ายสีเขียวนะครับตัวละครที่ได้มาใครวะ <laughs> ไม่รู้จัก อ่ะ ไม่เป็นไรนะครับ ไม่เป็นไรก็เอามานะฮะ พอเราได้ตัวละครมาเสร็จปุ๊บนะครับ เราก็กลับไปดูที่ตัวละครของเรานะฮะ ตรงนี้ อืม เราสามารถอัปเกรดได้นะ โดยดูจากธาตุเห็นไหมครับ ตัวที่ได้มาเมื่อกี้มันเป็นเพชรสีเขียวนะ ที่ขึ้นนิวเห็นไหมฮะ ผมก็เอามาอัพให้ชิบะแล้วกัน เพราะว่าเขาเป็นธาตุเดียวกันนะครับ จะได้เยอะหน่อย อ่ะ เลือกไปสักหนึ่งตัว ปึ๊บนะครับ โอ้โห จ่ายไป พันหนึ่งร้อย ใช่ไหม ได้แค่ เก้าร้อย อี เอ็กซ์ พี ไม่เป็นไรนะครับ ใส่ไปใส่ไปสะสมมีสลึงบรรจบให้ครบบาท ปึ๊บ เขาก็จะอัปเกรดตัวเองขึ้นมานะฮะ เลเวลก็จะเพิ่มนะครับ เมื่อพอถึงจุดหนึ่งเนี่ย พอเลเวลเราเต็มเนี่ยนะฮะ อ่ะ ไปดูนะครับ เราสามารถมาที่ อ่านว่าอะไรเนี่ย อาวะ อาวะเคนป่ะ อืม นะครับ อ่ะ มาดูสมมติว่าอย่างนารูโตะเนี่ย เขาจะมีการพัฒนาตัวเองนะ อย่างตอนนี้ผมอยู่ที่เลเวล สิบห้าทับห้าสิบ เมื่อไหร่ก็ตามที่ผมใส่เลเวลเข้าไปเต็มถึง ห้าสิบ เนี่ยนะครับ เขาจะพัฒนาตัวเองขึ้นมาในอีกเลเวลหนึ่งอีกขั้นหนึ่งก็คือเหมือนการ evolution นั่นเองนะครับ โดยของที่เราจะต้องใส่เข้าไปเนี่ยก็คือไอตัวคัมภีร์สีแดงนะ ถ้าเป็นนารูโตะนะครับ ใครได้มาแรกๆเนี่ยเล่นเนี่ย ได้คัมภีร์เก็บคัมภีร์ไว้ก่อนนะ ตอนแรกผมไม่รู้ ผมตะบี้ตะบันกินไปหมดเกลี้ยงเลย อ่า ส่วน อ่ะ เรามาดูอีกสักตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้นะครับ ของผมก็เป็นตัว คาบูโตะ อ่ะ คาบูโตะผมก็ต้องสะสมให้ได้ ห้าสิบ เหมือนกันใช่ไหม แล้วยังไม่รู้ด้วยว่าใช้อะไรอัปเกรด เพราะว่าเรายังไม่เห็น ก็ลักษณะการเล่นเกมเนี่ยเหมือนกันเลยนะครับ กับ One Piece Treasure Cruise เนี่ย ถ้าใครเคยเล่นแล้วเนี่ย จริงๆมาจับๆอยู่สักประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีครับ มันก็จะเล่นได้เลย แล้วก็ที่ผมชอบเนี่ย ตัว Life Life ของมันเนี่ย การเล่นของมันเนี่ยค่อนข้างจะชาร์จเร็วนะ ชาร์จเร็วมากเลย ไม่กี่วินาทีก็จะได้ Life มาละ สนุกดีครับ เดี๋ยวยังไง เดี๋ยวผมจะลองเล่นให้แบบเก่งๆกว่านี้เนาะ เออ แล้วก็แบบมารีวิวให้เพื่อนๆดูเพิ่มเติมนะฮะ อ่ะเนี่ยนิดนึงนิดนึงนะครับ ในโหมดของ Story เนี่ยเราสามารถเลือกตรงนี้ได้นะ เป็น Hard หรือ Normal นะครับ ที่ผมเล่นเนี่ยเป็นเล่น Normal นะ ถ้าเปลี่ยนเป็น Hard ก็ไอเทมมันก็จะได้แบบ Rare ขึ้นนะครับ แล้วก็การเล่นมันก็จะยากขึ้นนะครับ โดยมันจะมี mission ก็คือเหมือนเป็นเกาะพิเศษอ่ะ นี่แบบเนี้ย อ่ะ เห็นไหม ก็จะเป็นแบบเกาะพิเศษได้ราเมงได้คัมภีร์นะครับ ราเมงก็จะมาเป็นคล้ายๆ ถ้าเป็นวันพีซก็จะเป็นเต่าสีเต่าอะไรอย่างเงี้ย เต่าสีน้ำเงินนะ คัมภีร์ก็เปรียบเสมือนพวกไอ้พวกเพนกวิน พวกมังกรอะไรแบบเนี้ยนะครับ ส่วนข้างบนก็จะเป็นเหมือนแบบไปตีแล้วก็ได้ตัวได้ตัวที่อยู่ในระดับแรมาใช้นะฮะ ก็สนุกดีเมื่อคืนก็เล่นทั้งคืนเลย กว่าจะได้นอนก็เกือบตีสองนะ อืม นะฮะ อ่ะ ใคร มีโทรศัพท์มือถือนะ ผมก็ตอนนี้ผมใช้ iOS นะครับ ที่เป็น iPhone เอส อี ในการเล่นก็ไม่มีกระตุก แล้วก็เล่นสนุกดีนะครับ ไม่กินแบต แล้วก็ไม่ค่อยกินตัวเขาเรียกอะไรนะ แรมของเครื่องหรือความจุของเครื่องสักเท่าไหร่เลยนะครับ ใครอยากชอบนารูโตะนะครับ ก็ลองไปโหลดมาเล่นดูครับ สนุกดี วันนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ